เริ่มต้นการเปิดใช้งานจอ Interactive Board นะครับในห้อง Smart Classroom นะครับ ก็จะเห็นสวิตช์อยู่ที่มุมล่างขวานี่นะครับ กด หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเปิดจอ Interactive Board ในห้องเรียน Smart Classroom ซึ่งจะมีทั้ง สาม ห้องนะครับ อี เอ็น สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะทำการบูตนะครับ นี่นะฮะ หัวเว่ยตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่เก็บสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่นะฮะ เอาไว้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ นี่นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่นะครับนำออกมาเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้นะครับ ก็เขาก็จะทำการบูตเหมือนกับเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ ก็กดครั้งเดียวนะครับ ก็จะเปิดติดนะครับ นี่นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ มีโลโก้ Faculty of Engineer นะครับ ก็จะบูตมาเหมือนคอมพิวเตอร์ก็จะใช้งานได้นะครับ นี่เป็นขั้นตอนการเปิดใช้งานนะครับ ก็รับชมคลิปต่อไปนะครับ ในการทำงานต่างๆ ขอบคุณครับ